ส่วนในอรรถกถาคิลานสูตรในตติยวรรค แห่งปฐมปนาถในติกานิบาตอังคุตตรนิกายท่านก็กล่าวไว้แล้วว่า ธรรมกถาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตแล้ว เดือนหนึ่ง8 ครั้ง เดือนหนึ่ง8 ครั้ง อนุญาตไว้ <laughs> ต่อไปอีก <coughs> เป็นอะไรต่อไปมาดูนะ ไม่มีใช่ไหมเอาไม่มีไปเลยนะ ตอนนี้ก็ทำไงตัวโยกอะไรมาโยกคีลานสุตตะวรรณนามาตอนนี้นะ ในอรรถกถาคีลานสูตรนั้น ชื่อว่า8 ครั้ง ชื่อว่า8ชื่อว่า8 ครั้ง ได้แก่อะไรเนี่ยได้แก่วันอุโบสถปกติ8 วัน ได้แก่วันอุโบสถปกติ8 วันคือ ในชุนหปัก4 วันใส่ในตอนนี้เข้ามาใส่วันเข้ามานะตัวนี้ใส่อะไรเข้ามาใส่ ที่วสาเข้ามา ในชุนหปัก4 วันคือ วันดิถีที่5ดิถีที่8ดิถีที่14ดิถีที่15ชุนหปัก ข้างขึ้นข้างขึ้นชุนหปักคือข้างขึ้น แม้ในฝ่ายกาลปักก็อย่างนั้นเหมือนกันคือ วัน5 ค่ำ วัน8 ค่ำวัน14 ค่ำและวันดับ เห็นไหมวันดับอมาวสีแปลมาแล้วอมาวสี ก็คือวันอะไร <laughs> นะ
แรม 15 ค่ำ
ก็แรม15 ค่ำนั่นแหละอมาวสีนะ แปลได้ไหม8 ครั้งชื่อว่า8 ครั้ง ได้แก่อะไรได้แก่วันอุโบสถปกติ8 วันนั่นเอง ให้เข้าไปข้างใน แยกออกมาเป็น อย่างละ4นะก็คือ ฝ่ายชุณหปัก4 วันกาย กาลปัก4 วันเหมือนกัน เอามีนนุอีกแล้วมีอนุอีกแล้วมีคำถามมีคำถาม <laughs> มีนนุต้องเป็นคำถาม ถามว่า วันดิถีที่ห้าหรือวันที่ห้า ไม่ได้มาแล้ว ใน พระบาลีทั้งปวงมิใช่หรือ เป็นคำถาม แก้ว่าจริง แก้ว่าจริง แต่ว่าวันดิถีที่ห้านั้น พระธรรมสังฆากาจารย์ทั้งหลายพากันตั้งไว้แล้ว พากันตั้งไว้พากันตั้งไว้ทีนี้ท่านอธิบายต่อไปเนี่ยสมจริงดังคำที่ท่านกล่าวไว้ ในอรรถกถาแห่งพยเพรวสูตรว่าเข้าไปว่าไปจนไหนก็จนจบนู่นแหละ ว่าไปจนจบนู่นแหละนะ นี่มีวุฒตังอยู่แล้วมีจุมภาคอยู่แล้วตอนนี้เปิดจนจบนู่นแหละ ได้ยินว่าในกาลก่อน เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติขึ้นก็ดี ครั้นเสด็จขึ้นแล้วยังไม่ได้ปรินิพพานก็ดี วัน ดิถีที่15ท่านยังไม่ได้กำหนดเอาแล้วนะยังไม่ได้กำหนดเอาแล้วนั่นแหละ คือท่านยังไม่ได้กำหนดเอานะ แต่เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้านิพพานไปแล้ว พระธรรมสังฆากะเถระทั้งหลายพากันคิดว่า การฟังธรรมย่อมมีโดยการ นาน ต่อแต่นั้นประธานตัวเดิมนะประธานตัวเดิมไม่ต้องใส่ประธานมาอีกนะต่อแต่นั้น ก็สมมุติกัน ตั้งวันฟังธรรมว่าปัญจมี ปัญจมี ตั้งแต่นั้น วันดิถีที่15นั้น ก็เกิดเป็นวันที่ท่านกำหนดเอาแล้วนะ ลักขิตะ ก็กลายเป็นวันอันพระธรรมสังฆากาจเถระทั้งหลายกำหนดไว้แล้ว อันนี้ก็โยกมาเหมือนเดิมนะโยกสามาเหมือนเดิมสาโยกอะไรโยกปัญจมีนะ วันดิถีที่5นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ถือเอาแล้วในสูตรนี้ นะเพราะ อะไร เพราะไม่เป็นไปในการทุกเมื่อนะด้วยประการฉนี้ นะเพราะไม่เป็นไปในการทุกเมื่อสัพพกาลิกะ อะแปลว่าไม่เป็นไปในการทุกเมื่อ จะหาได้ก็เฉพาะในพุทธศาสนานี้เท่านั้นนะ <laughs> แล้วแต่จะเอาวันไหนก็เป็นการอะไรนะ ก็เป็นการรักษาอุโบสถอยู่ดีแหละ รักษาตลอดทั้งเดือนก็ยิ่งดี ตามแต่ความสามารถของใครของมันเพราะฉะนั้นไม่กำหนดว่าเป็นวันที่5หรือวันที่8ไม่กำหนด แต่ที่ท่านตั้งขึ้นมาก็คือเป็นการฟังธรรมนั่นเองในที่นี้นะ เนี่ยท่านพากันคิดว่าเนี่ยการฟังธรรมเนี่ย ใช้เวลานานเกินไป ต้องการอยากให้ทายกทายิกาได้ฟังธรรมบ่อยๆก็เลยตั้งเป็นวันขึ้นมา กำหนดเป็นวันฟังธรรมกำหนดเป็นวันฟังธรรมว่าปัญจมี ปัญจมีเป็นวันฟังธรรมอีกวันหนึ่งมา อย่าลืมพากันมาล่ะ <laughs> นี่ ก็ที่ทำ <laughs> ต่อเป็นอะไรต่อไปไม่มีนะไม่มีไม่มีตัวเลยต่อไปเลยนะ ส่วนบท <coughs> ส่วน บทนี้ว่า จตุทสี ย่อมได้แม้ในปักทั้งสอง ปักทั้งสองก็ชุนหปักกับกาลปักนะทำปักทั้งสอง เพราะเหตุนั้น ในอรรถกถาพยเพรวสูตรนั่นแหละ ท่านก็กล่าวไว้ว่าอะไรท่านก็กล่าวไว้ว่านั่นไปเลยจบเลยนะจบเลยนะตรงนี้นะ ทาง <coughs> อีก ราตรีหนึ่ง อันเป็นที่เต็ม แห่ง14วัน ตั้งแต่วันที่หนึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งแห่งปัก ชื่อว่าจาตุทสี เป็นบทสรุปนะเป็นบทสรุป ชื่อว่า แปลเข้าไปข้างหน้านี่แปลเข้าไปข้างหน้าแปลจากเอการติเข้ามา ได้ไหม ราตรีหนึ่งอันเป็นที่เต็ม แห่ง14วัน ตั้งแต่วันแรก แห่งปักก็คือวันที่หนึ่งแห่งปักนั่นแหละ ชื่อว่าจาตุทสี นะต่อไปอีกปัญจทสีและ วันปัญจทสีและวันอัฐมีก็อย่างนั้นเหมือนกัน ต่อไปอีกตั้งอัดต่อไปตั้งอัดบทว่าปักขสะความว่า แห่งสุขปักและกันหปัก มี6ราตรี นะมี6ราตรี แล้วก็แบ่งเลยนะแบ่งราตรีเหล่านั้น ปักละ3ราตรี เอตาโยกรติโยมานะ โยกรติโยมา แบ่งเลยนะคำว่ากระทำในที่นี้คือแบ่งนะ มี6ราตรีนะ <laughs> อันนี้ท่านอธิบายคำว่าชุนหปักนะที่อธิบายเป็นสุขปักนะถ้ากลัวจะไม่รู้คำว่าชุนหะก็คือสุกะอันเดียวกัน คำว่าการละก็คือการหะอันเดียวกัน ความหมายเดียวกันนะ แห่งสุขปักและการหาปัก มี6ราตรีนะ เพราะแบ่งราตรีเหล่านั้นให้เป็นปักละ3ราตรีได้ไหม ได้นะ ต่อไปอีก เพราะฉะนั้น บัณฑิตพึงประกอบคำว่าปัก ในบททั้งปวงว่า ปักขสะจาตุทสีปักขสะปัญจทสีปักขสะอัตถมีอันนี้ง่ายง่ายง่ายเป็นง่ายง่าย นะปักขะวัจนังแปลว่าคำว่าปักนะ พึงประกอบคำว่าปักนะในบททั้งบทเลยในบททั้งปวงเลย <coughs> ก็คือในวันที่14แห่งปักนะในวันที่15แห่งปักในวันที่8แห่งปักอะไรก็ว่ากันไปนะ ต่อไปอดีกาอธิบายเพิ่มเติม ฎีกาแห่งพยาเพรวสูตรนั้นว่าเข้าไป สองบทว่าปฐมทิวสโตปภูติ ความว่าตั้งแต่ วันปาฏิบทแรก วันปาฏิบทก็คือ1ค่ำนั่นเอง <laughs> เนี่ยวันปฏิบท1ค่ำนั่นเอง ตั้งแต่วันปฏิบทแรก วันปฏิบทที่1ก็ได้ ตั้งแต่วันปฏิบทที่1 ต่อไปอีกข้อที่386มีอะไรไหมไม่มีแปลไปเลยเพราะเหตุนั้น การฟังธรรมแม้ในวันทั้งหลายทั้ง8ต่อเดือน ก็ชื่อว่าการฟังธรรมตามกาลดังนี้แหละ เห็นไหม <coughs> นี่แหละเข้าไป ประธานนะตอนนี้ประธานอยู่นี่ ในวันทั้ง8เลย ต่อเดือนหนึ่งนะ เดือนหนึ่งนะตั้ง8วันเลยนะ ต่อไปอีก การฟังธรรมตามกาลนี้นั้น ก็ชื่อว่าเป็นมงคล
บรรลุ
เพราะเป็นเหตุแห่งการบรรลุถึงคุณพิเศษมีประการต่างๆมีการละจีวรได้ มีการได้นะตอนนี้อธิคมะเนี่ยอธิคมะในที่นี้ตามไปทั้งสองตัวนะตามมหาอานิสังสะด้วยตามมา อาสวัคยะด้วยนะ มีการได้นะฮะที่คมะมีการได้อานิสงส์4ประการและการบรรลุถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ เป็นต้นอย่าลืมแปลนะ ศัพท์ยาวยาวแต่แปลง่ายง่าย ได้ไหม ชื่อว่าเป็นมงคลนะชื่อว่าเป็นมงคล นะเพราะ เป็นเหตุให้ได้บรรลุถึงคุณพิเศษมีประการต่างๆนะ มีการละนิวรณ์ได้นะและมีการได้อานิสงส์สี่ และการบรรลุถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะเป็นต้น สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าจบไปเลยนะจบไปเลยว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในสมัยใดพระอริยสาวก เป็นผู้กระทำมีประโยชน์ อันนี้มีประโยชน์นะอัฏฐะตัวนี้นะอัฏฐะก็คือเขาไม่ได้แปลงปัตตอเขาไม่ได้แปลง ตอปตะกับถอฐานเป็นตอเต่ากับถอถุง <laughs> เข้าใจไหมอัฏฐะตัวเนี้ย นะก็คืออัฏฐะตอเต่ากับถอถุงนั่นแหละมันแปลว่าประโยชน์ ให้แปลว่าประโยชน์ นะการทำให้มีประโยชน์การทำไว้ในใจ กำหนดแล้วด้วยใจทั้งปวงอันนี้คำว่ากำหนดนะอันนี้กำหนดนะ สมนาหริตวานและกำหนด เงี่ยโสตลงฟังธรรมอยู่ ต่อไปอีก นิวรณ์ทั้งหลายนิวรณ์ทั้งห้าของอริยสาวกนี้ ย่อมไม่มี ในสมัยนั้น โพชฌงค์ทั้ง7ประการ ย่อมถึงความบริบูรณ์เต็มที่ ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เต็มที่ ในสมัยนั้น เห็นไหม เดี๋ยวท่านอธิบายต่อไปเนี่ยทำให้มีประโยชน์นะประโยชน์ก็คือเราเห็นแต่ประโยชน์ที่เป็นต่อเต่ากับถอถุงอัฏฐะอัตโถประโยชน์ เห็นไหมประโยชน์อะไร <laughs> ตรงนี้ ทำให้มีประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวท่านอธิบายต่อไปทำให้มีประโยชน์ยังไง ทำไว้ในใจอันนี้ก็กำหนด แล้วด้วยใจทั้งปวงเดี๋ยวท่านอธิบายต่อไปเหมือนกันนะ เงี่ยโสตลงฟัง เงี่ยโสตลงฟังธรรมอยู่ เป็นเรื่องธรรมดา นะอริยสาวกนะท่านบอกว่าอริยสาวกมีปกติอย่างนี้แหละของท่าน <laughs> อันนี้ถึงความเจริญบริบูรณ์เต็มที่ในความว่าความเจริญมาจากภาวนานะ บริบูรณ์เต็มที่ก็มาจากปาริปุริปาริปุริง บาลีแห่งโพชฌังคสังยุต ในมหาวรรค จบ มหาวรรคะ ในมหาวรรคเคใช่ไหม ดูบาลีแป๊บหนึ่ง มหาวรรคเคจริงๆด้วยโอ้ ตกสระเอไป ข้อที่387ลืมอีกแล้วไม่มีใครท้วงเลย ข้อที่387อรรถกถาแห่งกัสสปะสังยุตว่า บทว่าอธิกตวา ความว่า กระทำตน ให้มีประโยชน์ด้วยธรรมนั้น อีกอย่างหนึ่งกระทำ ซึ่งธรรม นั้น
ให้เป็น
ให้มีประโยชน์
ด้วย
ด้วยคิดว่า ธรรมนี้มีประโยชน์แก่เรา
แก่
แก่เรา บทว่ามนสิกตวา ได้แก่ ตั้งไว้แล้วในจิต อีกสองบทว่าสัพพเจตสาสมนาหริตวา ความว่า ไม่ให้จิต ไป ในภายนอกแม้สักหน่อยหนึ่ง กำหนดแล้วด้วยจิตอันเป็นเครื่องกำหนดทั้งปวง บทว่าโอหิตะโสโต ความว่าเอาได้แก่กันนะได้แก่
มีจิต
มีโสตอันตั้งลงแล้ว ต่อไปอีกฎีกาแห่งกัสสปะสังยุตนั้นว่า
จิต
จิตเป็นเครื่องฟังในที่นี้ก็ คำว่าสวนะก็แปลเป็นกรณะสาธนะนะแปลว่าเป็นเครื่อง นะจิตเป็นเครื่องฟังตั้งแต่ต้น ไปจนถึงที่สุด ท่านประสงค์เอา ว่า
จิตทั้งหมด
จิตทั้งปวง ท่านประสงค์เอาว่าใจทั้งปวง เพราะเหตุนั้นพระตถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่าจิตตัสสะโถกัมปิพหุคันตุงอะเทนโต
อิ
ต้องมีอีกมีทัสเสติอีกแล้วเพราะฉะนั้นต้องใส่พระตถกถาจารย์เข้ามาพระตถกถาจารย์ แสดงการตั้งมั่น ด้วยบทว่าสัพพเจโตนั้น เพราะนั้นคำว่าเอเตนะเตนะต้องโยกเข้ามาต้องแยกเตนะต้องโยกตัวนี้มา นะคำว่าเตนะต้องโยกตัวนี้มานะ ใส่เข้ามาเองนะวงเล็บใส่ไม้แล้วเรียบร้อยนะฮะเห็นทัศเสติเมื่อไหร่ต้องใส่อะไรเข้ามานะ พระตถกถาจารย์เพราะตอนนี้เป็นฎีกา <laughs> ตอนนี้ข้อว่าหรือว่าหลายบทว่าก็ได้นะจะแปลว่าหลายบทว่าก็ได้หรือจะแปลว่าข้อว่าก็ได้เพราะมันยาว จะแปลว่าหลายบทว่าก็ได้หรือจะแปลว่าข้อว่าสัพเพนะละสมนาหริตวา ความว่า ความว่า ทำไงอีกกำหนดอะไรเนี่ยกำหนดแล้วซึ่งธรรมเท่านั้น ด้วยจิตอันเป็นเครื่องกำหนด ทั้งหมด ซึ่งเป็นไปแล้วในระหว่าง ตั้งแต่เริ่มแรก ไปจนถึงจบเทศนา นะ เริ่มตั้งแต่ไหนตั้งแต่เริ่มแรกเลยอารัมภะมาเริ่มแรกนะ ตั้งแต่เริ่มแรก ไปจนถึงจบเทศนานิฐานะแปลว่าจบ กำหนดเอาเฉพาะธรรมเท่านั้น กำหนดเอาเฉพาะธรรมเท่านั้นด้วยจิตเป็นเครื่องกำหนด ทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลย เป็นวิเศษณะยังไม่จบนะจิตเตนะวิเศษณะยังไม่จบนะซึ่งเป็นไปในระหว่าง ตั้งแต่ไหนถึงไหนนะตั้งแต่เริ่มแรก ไปจนถึงจบเทศนานู่นแหละนะ อีกบทว่า ทัพพิตาโสโต ได้แก่ มีโสตอันตั้งลงแล้วในธรรม ในที่นี้ใช้คำว่านิหิตะนิหิตะก็แปลว่าตั้งลงนะ นิหิตะก็แปลว่าตั้งลงนะนิหิตะ แปลว่าตั้งลงเหมือนกัน ตั้งลงมีโสตอันตั้งลงแล้วในธรรม คำว่าทัพพิตะเพิ่มเติมเพิ่มเติม <laughs> ตั้งทัพพินิหิตะว่าตั้งลงต่อไปข้อ